ตอนนี้ก็จะมาพูดเรื่อง Centroid ของปริมาตรและของมวลนะครับ ถ้าเป็น Centroid ปริมาตรก็คำว่า volume ก็คือเอาตัว V มานะครับ มวลก็คือ mass นะครับ โจทย์ตัวนี้ลักษณะจะเป็นทางลาดคอนกรีตนะครับ อันนี้ก็เอาวีลแชร์เข็นขึ้นนะครับ คนเดินขึ้น แล้วก็มาที่พื้นระดับของอาคารก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงทางลาดจะลาดเป็นสามเหลี่ยมดังรูปนะครับ โจทย์บอกว่า รูปทรงของทางลาดตัวนี้เนี่ยให้เราหาปริมาตรก็คือหา V นะครับ แล้วก็หามวลก็คือหา M เราต้องหา V ให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะหามวลได้ตามมา หลังจากนั้นเนี่ยให้หาจุดศูนย์ถ่วง ถ้าดูตามรูปเนี่ยจะเป็น3แกน แกน x แกน y แล้วก็แกน z นะครับ เพราะนั้นก็ให้หา x bar y bar แล้วก็ z bar นะครับ จุดศูนย์ถ่วงที่ให้หาเป็นจุดศูนย์ถ่วงลักษณะเป็นของปริมาตร นะครับ ให้พวกเราไปลองทำเป็นของมวลเอาเอง แล้วคำตอบระยะ นะความยาว x bar y bar z bar เนี่ยจะตอบตรงกัน นะครับเพราะนั้น ถ้าไกลตัวที่สุดที่ท่านกลัวคือการทดสอบดูตรงนี้ดีๆ ถ้าเขาสั่งให้หาเป็นของมวล ท่านก็ต้องทำเป็นในลักษณะเป็นมวล ท่านทะลึ่งทำ v มาก็ไม่ตรวจ ต่อให้ตัวเลข x bar y bar ถูกก็แล้วแต่ นะครับ ทางลาดคอนกรีตนี้ทำจากคอนกรีตนะครับ มีความหนาแน่นนะครับ 2,400 กิโลกรัมต่อ 1 ลูกบาศก์เมตร นะความหนาแน่นคือตัวโล คอนกรีต นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจำนะครับ ถ้าเป็นหน่วยน้ำหนัก อันนี้คือหน่วยน้ำหนักจะเป็นตัวแกมมานะครับ หรือความหนาแน่นคอนกรีตเนี่ย คอนกรีตล้วนๆเนี่ยมันจะอยู่ระหว่าง 2,400 ถึง 2,500 แต่ตัวเลขที่เราคุ้นเคยเนี่ย จะเป็น 2,400 ที่เขานิยมใช้กัน อย่าไปเรียนในวิชาพวกออกแบบเนี่ย หน่วยน้ำหนักคอนกรีตความหนาแน่นคอนกรีต นะครับ อันนี้เป็นถ้าความหนาแน่นจะเป็นตัวโล ถ้าบอกเป็นหน่วยน้ำหนักก็จะเป็นตัวแกมมา นะครับ แกมมาจะเป็น W ส่วน V โลจะเป็นมวลส่วน V อันนี้สิ่งที่เราควรรู้นะครับ แต่ถ้าเป็นคสลอันนี้ความรู้ประดับนะครับ คอนกรีตเสริมเหล็ก คือไม่ใช่คอนกรีตอย่างเดียวมีเหล็กเข้าไปเสริมด้วย นะคสลเนี่ยนะครับ ตัวแกมมาหรือตัวโลความหนาแน่นเนี่ย จะอยู่ราวๆนะครับ 2,500 ถึง 2,600 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นะครับ หมายความว่า ยกตัวอย่าง 2,400 เนี่ย เราเอาคอนกรีตมาหล่อเนี่ยครับ ขนาดเมตรคูณเมตรคูณเมตร แล้วไปชั่งน้ำหนักมันจะหนัก 2,400 กิโลเข้าใจไหมครับ อันนี้คือ 2,400 กิโลกรัมต่อ 1 ลูกบาศก์เมตรต่อลูกบาศก์เมตร ความหมายประมาณนี้ นะครับ ถ้าเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กก็อยู่ระหว่างนี้ของเราจะเป็นคอนกรีตอย่างเดียวก็ 2,400 แล้วกันนะครับ สมการที่ใช้ก็ตามนี้นะครับ ก็ระวังเรื่อง Centroid ด้วย ข้อนี้ทางลาดเป็นสามเหลี่ยม อันนี้ควรจะจำได้แล้วนะครับด้านแหลมกิน2/3ด้านมุมฉากด้านทู่กิน1/3ถ้าเป็นเรื่องของรูปทรงสามเหลี่ยมแต่ป่านนี้ยังจำไม่ได้ผมว่ามันก็แย่มากนะครับ ตอนนี้ เราทำไงก่อน เราก็มาดูที่ทางลาดของเรา นะครับ เราแบ่งเป็นกี่รูปครับ สองรูปทรงเห็นไหมครับมีเลข1เลข2อยู่จางๆบางๆอยู่ นะครับ ตรงนี้ถ้าเราให้ชัดขึ้นมาหน่อยตรงนี้ก็จะตัดอย่างเงี้ยนะ มองให้เป็นมิตินะสามเหลี่ยมเป็นริมแบบนี้ ใส่ Centroid ลงไป Centroid สี่เหลี่ยม อยู่ข้างในนะครับ ทางนี้คือผลไม้สี่เหลี่ยมจะมีเม็ดอยู่หนึ่งเม็ดอยู่ตรงกลางเป๊ะเข้าใจไหมครับ ทางนี้เป็นผลไม้สามเหลี่ยม นะครับจะมี Centroid ลอยอยู่ ข้างใน เริ่มต้นแต้ม Centroid ก่อน นะครับ แล้วนี้ก็จะตั้งแกนเป็นบวก เป็นบวกเป็นบวก นะครับแล้วดูว่าระยะมันไปทางบวกทางลบ มีค่าติดลบติดบวกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เนี่ยถ้าสอบไปได้แล้วครึ่งคะแนน นะครับข้อนี้ให้คำนวณในหน่วยเมตรและกิโล กิโลก็ไอ้ตรงอะไรอ่ะ ค่ามวลนั่นแหละครับ เริ่มคำนวณ หาปริมาตรก่อน รูปที่หนึ่ง เป็นปริมาตรสามเหลี่ยม เอาสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมมาก่อน1/2คูณฐานก่อนแล้วกันเอาฐานก่อนบ้าง ฐานเท่าไหร่พยายามมองตัวเลข ฐานสามเหลี่ยมเท่าไหร่ฐาน12สูงสามเหลี่ยมลองพยายามตอบเท่าไหร่ครับสูงสามเหลี่ยม 0.6 ถ้าเอาแค่นี้ กดเครื่องเลขจะออกมาเป็นค่าของอะไรครับตอบได้ไหมเอ่ย พื้นอะไร จะได้มาเป็นพื้นที่ด้านข้างของสามเหลี่ยมตัวนี้ ใช่ป่ะนี่คือสูตรหาพื้นที่สามเหลี่ยมถูกต้องไหม แต่เราจะปริมาตรสามเหลี่ยม เราต้องคูณเลขอะไรเพิ่มอีกหนึ่งตัว คูณเลขอะไรเร็ว จะปริมาตรสามเหลี่ยมตัวเนี้ย ริมเนี้ยริมสามเหลี่ยมเนี่ยต้องคูณตัวเลขอะไรอีกหนึ่งตัว ตอบไม่ได้เนี่ย อันนี้จารย์ดุนะแต่เราเนี่ยเราที่เราไม่ได้เพราะเราเนี่ยเราทึบนะ หนึ่งเท่าไหร่ 1.5 เข้าใจป่ะ เห็นไหมความไม่รู้มันทรมานนะมันน่าอายไหม นะ 1.50 เมตรนะถ้าเรามองเป็นชั้นเชิงมองเป็นความหนาก็ได้ หนานะไม่ใช่หมานะครับ ได้ออกมากดขึ้นเลขดู 5.4 ครับ หน่วยเป็นอะไรตอบได้ไหมปริมาตร เมตรกำลังอะไร กำลัง3ปริมาตร เห็นไหมเนี่ยเมตรคูณเมตรคูณเมตรใช่ป่ะ ปริมาตรก็ลูกบาศก์เมตรไงคิวบิกเมตรก็ต้องเป็นเมตรกำลัง3ต่อมา V2 V2 เป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกล่องใช่ป่ะ น่าจะหาง่าย เอากว้างก่อนแล้วกัน นะครับ เอาพื้นที่ฐานก่อนก็ได้ กว้าง 1.2 นะครับ ยาว 1.5 สูง 0.6 กล่องสูงนะครับ ผมเอา concept เหมือนกันหรือเราจะคูณหนาคูณอะไรก็แล้วแต่เรา ให้ได้ปริมาตรคอนกรีตก้อนสี่เหลี่ยมตรงนี้ให้ได้ นะครับ กดที่เลขมานะครับ ก็กำลัง3เช่นเดียวกัน 1.08 ลูกบาศก์เมตรเพราะมันคือปริมาตร เอา2ตัวนี้ ปริมาตรสามเหลี่ยมปริมาตรสี่เหลี่ยมมารวมกันจะได้เป็นปริมาตรรวมทั้งหมด 6.48 ลูกบาศก์เมตร หมายความว่าหมดเนี่ย เท่านี้ลูกบาศก์ เข้าใจไหมครับ ตอนเราสั่งคอนกรีตเราก็สั่งเท่านี้ลูกบาศก์มาเทเข้าใจไหมครับแต่ก็ต้องเผื่อค่าเผื่ออะไรต่างๆอีกวันข้างหน้าค่อยไปเรียนเพิ่มเติม แต่ในปริมาตรคอนกรีตเราคิดเป็นแล้วคิดอย่างเงี้ย จะเททางลาดเนี่ย ประมาณเนี้ย รถโม่หนึ่งคันคอนกรีตสำเร็จรูปเนี่ยมันจะ5 คิว เพราะฉะนั้นนี่ประมาณคันกว่าๆนิดๆเห็นไหมพอคันนึงเนี่ย5เนี่ยคิวเนี่ยเรียกคิวเนี่ยเรียกคิวปูนเนี่ยคิวคือ cubic คือลูกบาศก์เมตร นะเนี่ยก็ได้เทปูน5คิว แต่เนี่ย5คิว5คิวคันหนึ่งแล้วก็อีก1.48 คิวอ่ะ ประมาณเนี้ยนะและคิวเนี่ยมาจากเนี่ย cubic เมตรเนี่ยแหละนั่นลูกบาศก์เมตร ต่อมา คำตอบแรกไปแล้วหามวลของทางลาดคอนกรีต rho เท่ากับ M ส่วน V จะหาตัวมวลใช่ไหมล่ะ ควายแบบนี้ ก็กลายเป็น rho ในที่นี้เป็นคอนกรีต คูณกับ V มวลของอันที่หนึ่งคือสามเหลี่ยมจริงไหม ก็ต้องคูณกับ V อะไร V 1 V 1รู้คำตอบแล้วยัง รู้แล้วนี่ ความหนาแน่นคอนกรีตดูที่โจทย์ 2,400 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร V1 ได้เท่าไหร่ลองบอกตัวเลขว่ารับรู้ 5.40 ลูกบาศก์เมตร นะ ถ้าคิดเลขออกมาเนี่ยมวลของก้อนสามเหลี่ยมเนี่ยหน่วยเป็นอะไรต่อได้ไหมมวลเนี่ย ตัดหน่วยกันสิ ใช่ป่ะ แล้วคุณเคยเนี่ยมวลหน่วยเป็นกิโล นะ ได้12960กิโลกรัม ต่อมา หาอันที่สอง นะครับของสี่เหลี่ยมตัวนี้ ของสี่เหลี่ยมตัวนี้ นะ ก็เอาความหนาแน่นคอนกรีตเช่นเดียวกัน โลคอนกรีต คูณกับ V อะไรแทน V 2ปริมาตร2มาเขียนหน่วยนะ 2,400 ปริมาตร2เท่าไหร่สี่เหลี่ยมอ่ะ1จุดเท่าไหร่0อะไร08ที่ถามมาต่อไปเป็นการรับรู้ว่าเข้าใจอยู่ต้องตอบไปสิ ได้2592หน่วยเป็นกิโลกรัมนะเราเคลียร์กันแล้ว เอา M1 กับ M2 มารวมกันก็ได้เป็นมวลทั้งหมดตามโจทย์ต้องการ เอาสองตัวเลขนี้รวมกัน ได้เป็นหมื่นเลย นะ1 5 5 2 กิโลกรัมเสียงจะหมดแล้วหลายคาบจัดนะกิโลกรัมนะ ผลรวมปริมาตรได้แล้ว ผลรวมมวลทั้งหมดได้แล้วระวังเรื่องหน่วย ขั้นตอนสุดท้ายนะครับมาหาจุดศูนย์ถ่วงกัน เขาให้หาจุดศูนย์ถ่วงของเราเป็นจุดศูนย์ถ่วงของอะไรดูที่โจทย์ ของปริมาตร ของปริมาตรคือ v เพราะฉะนั้นสมการต้องเป็นซิกมา v ตกเป็นตัว v ถ้าเป็นของมวลตัวแปรตัวนี้จะกลายเป็นตัวอะไรแทนครับ เป็นตัว m เป็นตัว m เข้าใจนะ เราแค่เอาข้อมูลเนี้ย m1 m2 เรามีไหมมีซิกมา m เราก็มีจริงป่ะ ตรงตัว v เราก็มีเดี๋ยวเราจะทำ v กัน เราจะทำ v เพราะโจทย์สั่งให้เราทำ v นะครับ ถ้าเราเดาข้อสอบนะ เราว่าข้อสอบ รอบเราเนี่ยออกเป็น v หรือ m ถ้าเดา น่าจะออกเป็น m เพราะเขาสอน v อยู่จริงป่ะอย่างเงี้ยเดาเป็นแล้ว แต่ถ้าออก v อ้าวไม่ตรงไม่ทำแม่งอีกนะ เพราะนั้นก็ทำได้หมดเลยมาเถอะบอกงี้ท้าเลยมา VM กูได้หมดอ่ะเดี๋ยว VS กับกูหน่อยอะไรเงี้ยนะเจอกูหน่อยเงี้ยนะ เพราะนั้นเอาให้ได้นะมันไม่ยากนี่ เอาเริ่มตรงนี้ก็ต้อง v 1 x 1 v 2 x 2เอา v 1ก่อน v 1ที่หาไว้ของสามเหลี่ยมเนี้ยปริมาตรเท่าไหร่ 5.40 เชื่อมข้อมูลดีๆนะ เขียนหน่วยให้ดูหนึ่งครั้ง ลูกบาศก์เมตร v 1 v 2ก็ได้ v 2 1.08 จำไว้ไม่เก่งทำแบบนี้ไว้ก่อนเขียนโครงก่อน ส่วนซิกมา v ปริมาตรทั้งหมด6จุดเท่าไหร่ตัวหาร 6.48 เนี่ย ทำแบบนี้หมดเลย เขียนแค่เลขพอนะ 1.08 6.48 เดี๋ยวจะมาหยอด x 1 y 1 กันนะอันนี้ก็ 5.4 1.08 v 2 ซิกมา v 6.48 เขียนโครงไว้เราไม่เก่งเขียนโครงไว้ก่อน x bar y bar z bar นะครับตอนนี้เริ่มหยอด เริ่มหยอดทนหน่อยอีกใจเดียวนะครับ ทำท่า x ก่อน เนี่ยเงี้ยแกน x อยู่นี่เนี่ย x x x ใช่ป่ะเนี่ย x x ถูกต้องไหม ก็คือระยะทางด้านแกน x เนี่ยระยะ x 2ระยะ x 1ตอนนี้ x 1ตัวนี้ดูอาจารย์ทรชี้ตั้งแต่เนี่ยถึงเนี่ย ยาวกี่เมตรแล้วว่า หรือทำไงก็ได้ เท่าไหร่ตัวเลขนั้นคือเท่าไหร่บอกมาเลย 0.7 อะไร 75ใช้ได้เก่งมาก 0.75 เข้าใจป่ะ บทเนี่ยมัน1.5 เมตรใช่ป่ะ เราแค่ครึ่งหนึ่งเนี่ยถึงริมนี้ก็เอา1.50 เมตรหาร2เนี่ย x 1 x 1แล้วถ้าเดาล่วงหน้าเนี่ย x 2ค่าเท่ากันไหม เท่ากัน เพราะมันลอยอยู่ตรงแนวเดียวกัน ไอ้เม็ดผลไม้แดงๆเนี่ย ผลไม้สามเหลี่ยมผลไม้สี่เหลี่ยม เหมือนแล้วอะไร กินลำไยอะลำไยมันอยู่ตรงกลางกินเงาะเม็ดอยู่ตรงกลางนั่นแหละ เดี๋ยวกินน้อยหน่าเม็ดมันเยอะนะ Centroid บานเลยนะ วันนั้น นะก็แทนค่าให้ถูก ตรงนี้ กับตรงนี้ มันเกิดจาก สำหรับคนไม่เข้าท่าเกิดจากเม็ด5หาร2ใช่ป่ะ x 1 x 2เขียนเลขออกมาเศษหารส่วนได้ 0.75 ไปลองดู นะครับ ต่อมา ของระยะ y มา y 1 v 1 v 2 y 1 y 2เข้าใจไหมเรามาเขียนมันนะ ซิกมา v ซิกมา v y 1ทำท่าก่อนหาแกน y ให้เจอก่อน แกน y นะ y ต้องแบบนี้ y 1 y 2ถูกต้องไหม เนี่ย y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  นี่ยากหน่อย ลองพยายามไหม ตั้งแต่ Centroid เนี่ย ถึงเนี่ย เท่าไหร่ เอาสี่เหลี่ยมมาก็ได้ สามเหลี่ยมดูยาก y 2ตรงเนี้ยถึงริมเนี่ยเท่าไหร่0 จุดเท่าไหร่0 จุดเท่าไหร่ฝั่งออนไลน์ตอบมา0 จุดเท่าไหร่ 0.6 ใช่ป่ะ 0.6 นะ เกิดจาก เอา 1.2 ทำไง หาร 2ลองพยายาม y 1กันเนี่ยถึงเนี่ย ต้องใช้ตรงนี้ช่วยด้วย นะ เราต้องคิดก่อนตรงนี้เรามองตรงนี้สามเหลี่ยมไอ้นี่มันลอยอยู่ราวนี้ใช่ป่ะ ตรงนี้เป็นด้านมุมฉากตรงนี้กิน1ส่วนอะไร1ส่วน3ตรงนี้2ส่วน3จริงป่ะ เราต้องเอา1ส่วน3ของเนี้ยแล้วบวกตรงนี้ให้ถึง เพราะนั้นถ้าแนวความคิดคือยังไง นะครับเราจะคิดว่า1ส่วน3ก่อน ตรงนี้มันกิน1ส่วน3จริงป่ะ1ส่วน3ของอะไร12 แล้วบวก1ส่วน3มันจะถึงแค่นี้ มันต้องบวกอีก1เมตร20เนี่ยนี่คือแนวความคิด เนี่ยต้องไปให้ได้ตอนนี้งงปล่อยมัน เดี๋ยวไปอยู่กับตัวเองอ๋ออย่างนี้อ๋ออย่างนี้ไม่ได้ถามเพื่อนแล้วกูงงว่ะนะ ช่วยกูหน่อยเพื่อนบอกกูก็ไม่ได้เหมือนกันนะ ก็ถามไปทอดๆไปเรื่อยมันได้ทุกคนเลยวะนะถ้าไม่ได้ยิงทิ้งก็โดนยิงทิ้งหมดแหละนะใครตอบไม่ได้ยิงทิ้งกันหมดอย่างเงี้ยนะ เพราะนั้น ได้ 5.20 ถ้าไปไล่ที่มาที่ไปดู อันนี้ขอไม่เขียนหน่วยนะเพราะอาจารย์เขียนอย่างนี้แหละ สังเกตดูวิธีสอนจะเขียนให้ดูครั้งหนึ่ง และที่เหลือจะไม่เขียนแล้วเขียนแต่ตัวเลข แต่พวกเราจะเขียนแต่ตัวเลขเดียวก็ได้ แต่สรุปหน่วยถูกนะครับได้ออกมาจะได้ 4.43 หน่วยเป็นเมตรนะเพราะเป็นเรื่องของระยะ x bar y bar z bar เป็นเรื่องของ Centroid ต่อมาระยะ z ทนหน่อยนะครับ z ก็ v 1 v 2 sigma v อันนี้ก็ z 1กับ z 2ผมเอาสี่เหลี่ยมก่อน สี่เหลี่ยมนี้รูปที่2 z 2นะ เนี่ย z ตรงนี้ z z z ใช่ป่ะ ผลไม้อยู่ตรงกลางเป๊ะนะ ตรงกลางเนี่ยจากจุด Centroid ที่อยู่ข้างในเนี่ยถึงพื้นล่างเนี่ย เท่าไหร่ครับนี่คือ z 2 0 จุดเท่าไหร่ครับ 0.3 คือครึ่งหนึ่งตรงนี้ถูกต้องไหมครับ คือครึ่งหนึ่งของอันนี้ 0.3 นะครับ z 2 0.3 ครับเราตอบได้ดีเลย ตอนนี้ z 1ของอันนี้ ใช่ป่ะถึงพื้นข้างล่าง รับๆนะครับ คิดดีๆพวกเราว่าใช่ 0.3 ไหม ไม่ใช่ เราต้องมันอยู่ราวๆนี้ มันต้องง้อสูตร1ส่วน3 2ส่วน3หน่อยจริงป่ะนะ ถ้าตรงนี้จากตรงนี้ลงมาถึงข้างล่างต้องใช้บริการ1ส่วน3หรือ2ส่วน3จากนี้ถึงนี้ใช้1ส่วน3หรือ2ส่วน3ใช้1ส่วน3จริงป่ะเพราะมันเป็นเนี่ย ตรงนี้1ส่วน3ข้างบนด้านแหลม2ส่วน ใช่ป่ะ เพราะนั้น1ส่วน3ของ 0.6 นะ นี่คือแนวความคิดไปดูนะครับถ้าไม่เข้าใจไปเรียบเรียง ด้วยตัวเองท่านเองนะของ 0.6 ทำไมเป็น1ส่วน3วะ นะ จะได้ตัวเลขออกมาตรงนี้ระวังให้ดีนะเข้าใจไหมครับนะ ได้0 จุดเท่าไหร่วะ 0.2 พอแบ่งเป็น3ส่วน นะครับ ไปดูนะของสามเหลี่ยมทำไมระยะ Z1 ใช้1/3ของ 0.6 เพราะเป็นด้านที่เป็นมุมฉากแบบนี้ ถ้าพยายามวาด นะเนี่ยอยู่เนี้ยนะ Centroid อยู่เนี้ยข้างในเนี่ยถึงเนี้ย เป็นด้านมุมฉากด้านทู่ก็1/3 1/3ของความสูงสูงก็คือ 0.6 ออกมาจะได้ 0.22 นะครับไปลองกดไล่เรียงดู ถ้าเป็นสามมิติก็อนุโลมไม่ต้องวาดรูปนะครับ ถ้าเราวาดพยายามฝืนวาดก็เอา x bar y bar z bar ไปวาดในรูปแล้วมันจะตัดกัน3เส้น จุดตัดที่เจอนะคือจุด CG จุดศูนย์ถ่วง นะ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปฝึกฝนไปดูแลตนเองให้มากนะครับถ้าอยากจะเผด็จศึกเรื่อง Centroid ของเส้น Centroid ปริมาตรและ Centroid ของมวลให้ได้ นะครับ ถ้าข้อสอบออกเป็นมวลอย่าลืมนะ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นตัว m เป็นตัว m ใช่ป่ะแล้วคำตอบต้องตรงกันนะครับ จะ v จะ m ก็ต้องตรงกันเพราะมันรูปเดียวกัน ศูนย์ถ่วงอยู่ตำแหน่งเดียวกัน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้แคปรูปนะครับ ไปดูแลตนเองด้วยฝึกฝนให้มาก